แปลงนี้เนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยจะเป็นอาการเขาเรียกว่ากาบโคนเน่า สังเกตดูจากใบเนี่ยจะเป็นใบเก่าเนี่ยนะครับจะมีลักษณะอาการเป็นขีดเป็นจุด แล้วถอนรากขึ้นมานะถอนมารากเนี่ยไม่มีนะครับตอนนั้นเนี่ยไอ้พวกเขียวๆพวกนี้ไม่มีนะครับมันจะเป็นนอนลงไปลักษณะอย่างนี้หมดเลยนะครับลักษณะแบบนี้นอนลงมาหมดเลยนะครับหลังจากวันนั้นวันที่เจ็ด นะครับที่เข้ามาดูก็ให้ถอนต้นไปจะมีกลิ่นเหม็นเน่าก็วิเคราะห์แล้วว่าเป็นโรคกาบโคนเน่านะครับก็แก้โดยการใช้เบสชอยฉีดเข้าไปร่วมกับ Pro1 เบอร์หนึ่งนะครับบวกกับเบอร์สอง แล้วทางพื้นเนี่ยก็ให้ฉีดด้วยเชื้อราไตรโคเดอร์มาสังเกตดูที่น้ำที่เขียวๆนี้ก่อนตอนนั้นตอนนั้นไม่มีตอนนั้นอ่าดินเนี่ยน้ำเนี่ยจะเป็นสีโคลนตอนนี้น้ำยังเป็นสีเขียวนะครับแล้วสังเกตว่าหลังจากที่ฉีดไปเนี่ยกอขึ้นสามารถแตกขึ้นมาใหม่ได้ นะครับแตกขึ้นมาตอนแรกนี่ชาวบ้านไม่คิดว่าจะ รอดแล้ว นะครับไม่คิดว่าจะฟื้นแต่ตอนนี้จากสภาพที่เห็นผ่านยี่สิบวันนะครับข้าวเขียวทั้งหมด นะครับใช่ไหมของพี่ตอนนี้นี่เห็นชัดเจนเลยเพราะเป็นคนที่ดูแลมาตลอด
ครับครับ
หลังจากฉีดไปเนี่ยพี่สังเกตว่าอาการมันเป็นยังไง
ผมว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ดีขึ้นเรื่อยๆ
มองเห็นครับมองเห็นชัดเจนจากเริ่มหลังจากสามวันนี้จะเริ่มจะเริ่มชัดเจนขึ้น
อืม
ฉีดแล้วหลังจากสามวันจะมองเห็นครับ
ตอนนี้ตั้งเขียวใบเขียวมัน
ครับ
จากที่ตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะได้แล้วใช่ไหม
ครับไม่น่าจะได้
อ่าตอนนี้เท่ากับฟื้นมารู้สึกสังเกตดูไหมครับว่าการแตกกอเริ่มดีขึ้น
ครับ
แตกกอใหญ่ๆโคนแข็งแรงถูกไหมครับ
ครับ
นะแต่อาการนี้ยังต้องยังต้องซ้ำอีกเที่ยวหนึ่ง นะถ้าเราซ้ำอีกเที่ยวหนึ่งใบทุกบนใบจะตั้งหมดเลยจะไม่นอน
ครับ
นะอันนี้มันแค่ครั้งเดียว เนาะถ้ามองอย่างนี้เนี่ยคิดว่าฉีดอะไรอย่างอื่นน่าจะฟื้นไหม
ครับ
แถวนี้ทั้งหมดกี่แปลงที่ที่ฉีดไป
ครับ เนี่ยครับแปลงแรกที่ทดลอง
ที่ทดลอง
ครับทดลองแปลงนี้แหละที่รักษาโรคแปลงนี้ก่อน
อ่าแล้วแปลงอื่นตอนนั้นก็เป็นหมดเลยไม่ใช่เหรอ
แปลงอื่นก็เป็นหมด
แล้วเขาได้ใช้ไหม
เขามีแปลงนี้มาแก้ทีหลังก็ยังฟื้นอยู่ครับแปลงนี้ก็มาฉีดทีหลัง
ฟื้นใช่ไหม อ๋อมาฉีดทีหลัง
ครับ
แต่รู้สึกแปลงแปลงนู้นเริ่มตั้งแต่เริ่มใช้
ครับแปลงนั้น
ครั้งแรกเลยไม่เจอโรคอย่างที่คนอื่นเขาเป็น
ไม่มีครับ
หลังจากที่เป็นแล้วเราแก้แล้วตอนนี้หายแล้ว
ครับ
นะครับถือว่าดี นะก็จริงๆเดี๋ยวมันก็จะสามารถออกรวงได้นะ
ครับ ครับ
จากปกติตอนนั้นเนี่ยมันจะมีเป็นใบขีดขีด
ผมอยากให้มามาเห็นภาพตอนแรกเลยอาจารย์ตรงนี้ว่ามันมันอธิบายไม่ถูกเลยมันเละมันเละเลยนะอาจารย์มัน
อ่า
แบบว่าไม่คิดว่าจะมียอดขึ้นมาได้แหละ
ตอนแรกๆที่จะฉีดก็ยังไม่คิดว่าจะฟื้นแบบนี้ใช่ไหม
ครับครับ ครับ
แต่อย่างนี้เห็นเลยมั่นใจได้เลย
ครับ
นะครับ ครับวันนี้เรามาเยี่ยมชม บ้านพี่ธานีนะครับที่อำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษแปลงนี้เนี่ยก่อนที่ผมมาตอนนั้นเนี่ยข้าวเป็นโรคกาบเน่าโคนเน่าก็มาแก้แก้ไขโดยใช้ Pro1 ร่วมกับโปรฟอสนะครับแล้วก็ใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาเข้าไปช่วยแล้วก็รู้สึกจะใช้เบสชอยโปรเนาะ
ครับผม
ฉีดเข้าไป พี่ตอนนั้นพี่ธานีฉีดไปกี่ครั้ง
ฉีดไปครั้งหนึ่งครับ
ครั้งเดียวใช่ไหม
ครั้งเดียวครับ
หลังจากนั้นข้าวฟื้นตัวดีขึ้น
ครับ
นะจนตอนนี้ถึงเวลาเก็บเกี่ยวรู้สึกเป็นยังไงครับว่าข้าวเป็นยังไงครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับปีที่แล้วครับน้ำหนักปีนี้จะเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวเลยครับ
เท่าตัวเลย
ครับผม
โอ้รวงรู้สึกเต็มเต็มทั้งนั้นเลย
ครับ เต็มครับรวง
รู้สึกว่ามันมากกว่าเก่าไหมครับ
ครับมากครับรวงใหญ่แล้วก็เม็ดใหญ่เลยครับ
จากที่เป็นโรคเนี่ยนะ
ครับผมจ้ะ
แล้วออกมาแล้วยังน้ำหนักได้มากกว่าเดิม
เออ ครับ
แล้วพี่ธานีรู้สึกว่าเก็บเกี่ยวเร็วขึ้นไหมครับ
เร็วครับ
เร็วกว่าเร็วกว่าเดาเร็วกว่าเก่าประมาณเท่าไหร่
ครับ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ
หนึ่งอาทิตย์โอ้โหอย่างนี้ถ้าปีหน้าแล้วแล้วคนแถวๆนี้ที่ได้ใช้
ครับ
Pro1 เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ แปลงที่ใช้เขาทดลองใช้ดีหมดทุกแปลงครับออกมาดีหมดทุกแปลงเลยครับ
ดีหมดทุกแปลงออกมาดีหมดเลย
ครับผม
นะครับแล้วแปลงพริกล่ะแปลงพริกที่ผมไปแก้ให้เป็นยังไง
แปลงพริก ที่ไปแก้ไว้ก็ดีขึ้นครับดีขึ้นหายเลยครับ
หายเลยนะ
ครับผม
นะครับโอเควันนี้พี่ธานีมั่นใจว่า Pro1 เนี่ยช่วยเหลือเกษตรกรได้แน่
ครับมั่นใจครับ
นะ อยากให้พี่ธานีฝากเกษตรกรหน่อยเกษตรกรที่ได้ชมเนี่ยนะครับว่า Pro1 จะช่วยเหลือเกษตรกรได้อย่างไรเชิญครับ
ครับ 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 Pro1 ตัวนี้ครับที่หลังจากผมใช้นะครับใช้แก้โรคเน่ากาบเน่าโคนเน่า กับที่ใช้ตัวยาพวกนี้เราไปเลยครับ มันรู้สึกว่าหายเลยครับหายแล้วน้ำหนักข้าวออกรวงมาน้ำหนักจะดีมากครับ หนักมากรวงใหญ่ครับ ขออยากให้ฝากใช้ครับ Pro1 ครับ
ขอบคุณนะครับครับสวัสดีครับ
เจ็บเมื่อไรให้โทรมา จะไม่ ต่อว่าเลยสักคำ
แปลงนี้เนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยจะเป็นอาการก็เรียกว่ากาบโคนเน่าสังเกตดูจากใบเนี่ยจะเป็นใบเก่าเนี่ยนะครับจะมีลักษณะอาการเป็นขีดเป็นจุดแล้วถอนรากขึ้นมานะถอนมารากเนี่ยไม่มีนะครับตอนนั้นเนี่ยไอ้พวกเขียวๆพวกนี้ไม่มีนะครับมันจะเป็นนอนลงไปลักษณะอย่างนี้หมดเลยนะครับลักษณะแบบนี้นอนลงมาหมดเลยนะครับหลังจากวันนั้นวันที่เจ็ด นะครับที่เข้ามาดูก็ให้ถอนต้นไปจะมีกลิ่นเหม็นเน่าก็วิเคราะห์แล้วว่าเป็นโรคกาบโคนเน่านะครับก็แก้โดยการใช้เบสชอยฉีดเข้าไปร่วมกับ Pro1 เบอร์หนึ่งนะครับบวกกับเบอร์สอง แล้วทางพื้นเนี่ยก็ให้ฉีดด้วยเชื้อราไตรโคเดอร์มาสังเกตดูที่น้ำที่เขียวๆนี้ก่อนตอนนั้นตอนนั้นไม่มีตอนนั้นอ่าดินเนี่ยน้ำเนี่ยจะเป็นสีโคลนตอนนี้น้ำยังเป็นสีเขียวนะครับแล้วสังเกตว่าหลังจากที่ฉีดไปเนี่ยกอขึ้นสามารถแตกขึ้นมาใหม่ได้ นะครับแตกขึ้นมาตอนแรกนี่ชาวบ้านไม่คิดว่าจะ รอดแล้ว นะครับไม่คิดว่าจะฟื้นแต่ตอนนี้จากสภาพที่เห็นผ่านยี่สิบวันนะครับข้าวเขียวทั้งหมดนะครับใช่ไหมของพี่ตอนนี้นี่เห็นชัดเจนเลยเพราะเป็นคนที่ดูแลมาตลอด
ครับครับ
หลังจากฉีดไปเนี่ยพี่สังเกตว่าอาการมันเป็นยังไง
ผมว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ดีขึ้นเรื่อยๆ
มองเห็นครับมองเห็นชัดเจนจากเริ่มหลังจากสามวันนี้จะเริ่มจะเริ่มชัดเจนขึ้น
อืม
ฉีดแล้วหลังจากสามวันจะมองเห็นครับ
ตอนนี้ตั้งเขียวใบเขียวมัน
ครับ
จากที่ตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะได้แล้วใช่ไหม
ครับไม่น่าจะได้
อ่าตอนนี้เท่ากับฟื้นมารู้สึกสังเกตดูไหมครับว่าการแตกกอเริ่มดีขึ้น
ครับ
แตกกอใหญ่ๆโคนแข็งแรงถูกไหมครับ
ครับ
นะแต่อาการนี้ยังต้องยังต้องซ้ำอีกเที่ยวหนึ่ง นะถ้าเราซ้ำอีกเที่ยวหนึ่งใบทุกบนใบจะตั้งหมดเลยจะไม่นอน
ครับ
นะอันนี้มันแค่ครั้งเดียว เนาะถ้ามองอย่างนี้เนี่ยคิดว่าฉีดอะไรอย่างอื่นน่าจะฟื้นไหม
ครับ
แถวนี้ทั้งหมดกี่แปลงที่ที่ฉีดไป
ครับ เนี่ยครับแปลงแรกที่ทดลอง
ที่ทดลอง
ครับทดลองแปลงนี้แหละที่รักษาโรคแปลงนี้เสร็จ
อ่าแล้วแปลงอื่นตอนนั้นก็เป็นหมดเลยไม่ใช่เหรอ
แปลงอื่นก็เป็นหมด
แล้วเขาได้ใช้ไหม
เขามีแปลงนี้มาแก้ทีหลังก็ยังฟื้นอยู่ครับแปลงนี้ก็มาฉีดทีหลัง
ฟื้นใช่ไหม อ๋อมาฉีดทีหลัง
ครับ
แต่รู้สึกแปลงแปลงนู้นเริ่มตั้งแต่เริ่มใช้
ครับแปลงนั้น
ครั้งแรกเลยไม่เจอโรคอย่างที่คนอื่นเขาเป็น
ไม่มีครับ
หลังจากที่เป็นแล้วเราแก้แล้วตอนนี้หายแล้ว
ครับ
นะครับถือว่าดี นะก็จริงๆเดี๋ยวมันก็จะสามารถออกรวงได้นะ
ครับ ครับ
จากปกติตอนนั้นเนี่ยมันจะมีเป็นใบขีดขีด
มัน ผมอยากให้มามาเห็นภาพตอนแรกเลยอาจารย์ตรงนี้ว่ามันมันอธิบายไม่ถูกเลยมันเละมันเละเลยนะอาจารย์มัน
อ่า
แบบว่าไม่คิดว่าจะมียอดขึ้นมาได้แหละ
ตอนแรกๆที่จะฉีดก็ยังไม่คิดว่าจะฟื้นแบบนี้ใช่ไหม
ครับครับ ครับ
แต่อย่างนี้เห็นเลยมั่นใจได้เลย
ครับ
นะครับ ครับวันนี้เรามาเยี่ยมชม บ้านพี่ธานีนะครับที่อำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษแปลงนี้เนี่ยก่อนที่ผมมาตอนนั้นเนี่ยข้าวเป็นโรคกาบเน่าโคนเน่าก็มาแก้แก้ไขโดยใช้ Pro One ร่วมกับโปรฟอสนะครับแล้วก็ใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาเข้าไปช่วยแล้วก็รู้สึกจะใช้เบสชอยโปรเนาะ
ครับผม
ฉีดเข้าไป พี่ตอนนั้นพี่ธานีฉีดไปกี่ครั้ง
ฉีดไปครั้งหนึ่งครับ
ครั้งเดียวใช่ไหม
ครั้งเดียวครับ
หลังจากนั้นข้าวฟื้นตัวดีขึ้น
ครับ
นะจนตอนนี้ถึงเวลาเก็บเกี่ยวรู้สึกเป็นยังไงครับว่าข้าวเป็นยังไงครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับปีที่แล้วครับ น้ำหนักปีนี้จะเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวเลยครับ
เท่าตัวเลย
ครับผม
โอ้รวงรู้สึกเต็มเต็มทั้งนั้นเลย
ครับ เต็มครับรวง
รู้สึกว่ามันมากกว่าเก่าไหมครับ
ครับมากครับรวงใหญ่แล้วก็เม็ดใหญ่เลยครับ
จากที่เป็นโรคเนี่ยนะ
ครับผมจ้ะ
แล้วออกมาแล้วยังน้ำหนักได้มากกว่าเดิม
ครับ
แล้วพี่ธานีรู้สึกว่าเก็บเกี่ยวเร็วขึ้นไหมครับ
เร็วครับ
เร็วกว่าเร็วกว่าเดาเร็วกว่าเก่าประมาณเท่าไหร่
ครับ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ
หนึ่งอาทิตย์โอ้โหอย่างนี้ถ้าปีหน้าแล้วแล้วคนแถวๆนี้ที่ได้ใช้
ครับ
Pro One เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ แปลงที่ใช้เขาทดลองใช้ดีหมดทุกแปลงครับออกมาดีหมดทุกแปลงเลยครับ
ดีหมดทุกแปลงออกมาดีหมดเลย
ครับผม
นะครับแล้วแปลงพริกล่ะแปลงพริกที่ผมไปแก้ให้เป็นยังไง
แปลงพริก ที่ไปแก้ไว้ก็ดีขึ้นครับดีขึ้นหายเลยครับ
หายเลยนะ
ครับผม
นะครับโอเควันนี้พี่ธานีมั่นใจว่า Pro1 เนี่ยช่วยเหลือเกษตรกรได้แน่
ครับมั่นใจครับ
นะ อยากให้พี่ธานีฝากเกษตรกรหน่อยเกษตรกรที่ได้ชมเนี่ยนะครับว่า Pro1 จะช่วยเหลือเกษตรกรได้อย่างไรเชิญครับ
ครับ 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 Pro1 ตัวนี้ครับที่หลังจากผมใช้นะครับใช้แก้โรคเน่ากาบเน่าโคนเน่า กับที่ใช้ตัวยาพวกนี้เราไปเลยครับ มันรู้สึกว่าหายเลยครับหายแล้วน้ำหนักข้าวออกรวงมาน้ำหนักจะดีมากครับ หนักมากรวงใหญ่ครับ ขออยากให้ฝากใช้ครับ Pro1 ครับ
ขอบคุณนะครับครับสวัสดีครับ
เจ็บ เมื่อไรให้โทรมา จะไม่ ต่อว่าเลยสักคำ